สวัสดีค่ะ โลกเราช่างสดสวย รอบล้อมด้วยหมู่แมลง ผีเสื้อ ยุง และมดแดง แมลงปอก็มากมี แมลงวันตัวน้อยๆ อีกหิ่งห้อยตัวหลากสี เต่าทองน่ารักดี ล้วนแต่มีอยู่ทั่วไป จากคำกลอนนะคะลูก วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงนะคะ รูปร่างลักษณะของแมลง แมลงเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เป็นสัตว์ตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็มีหลายชนิดนะคะ รูปร่างลักษณะของแมลงนะคะ ก็จะมีหนวดหนึ่งคู่นะคะ เด็กๆดูภาพนะคะ ดูภาพด้านหลังคุณครูเลยนะคะ มีหนวดหนึ่งคู่ มีขาสามคู่นะคะ มีส่วนหัว มีส่วนอก แล้วก็มีส่วนท้องนะคะ บางชนิดมีปีก บางชนิดไม่มีปีกนะคะ ทีนี้เรามารู้จักชื่อแมลงกันนะคะลูก แมลงนะคะ เช่น ผีเสื้อ เด็กๆดูภาพเลยนะคะลูก ดูภาพด้านหลังคุณด้านบนเลยนะคะ ด้านหลังคุณครูนะคะ มีผีเสื้อ ผีเสื้อนะมีทั้งกลางวัน แล้วก็มีทั้งกลางคืน มียุงนะคะ เด็กๆดูภาพได้นะลูก มีมดแดง มดดำ มดตะนอย มีแมลงปอนะคะ แล้วก็มีแมลงวัน มีแมลงหวี่นะคะ แล้วก็มีหิ่งห้อย มีเต่าทองนะคะ แล้วก็ทีนี้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักนะคะ ได้รู้จักแมลงจากภาพไปแล้วนะคะ จากด้านหลังคุณครูเนี่ย จากที่ภาพที่คุณครูให้ดูเนี่ย เรารู้จักรูปร่างแล้ว รู้จักชื่อแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ มาให้เด็กๆรู้จักวงจรนะคะ วงจรชีวิตของแมลงนะคะ วันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ วงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ ทีนี้เด็กๆดูสิคะ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษก็คือ butterfly นะคะ butterfly ภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้พอเด็กๆรู้จักผีเสื้อแล้ว รู้จักคำศัพท์แล้ว ทีนี้มาดูวงจรชีวิตนะคะ ก็คือจะมีตัวเต็มวัยนะคะ ผีเสื้อจะเป็นตัวเต็มวัยก่อนเลย แล้วก็ออกไข่มานะคะลูก พอออกไข่เสร็จก็จะเป็นตัวหนอน พอเป็นตัวหนอนก็เป็นดักแด้ พอเป็นดักแด้ พอถึงเวลาก็กลายเป็นผีเสื้ออีกนะคะ พอผีเสื้อเสร็จก็ออกเป็นไข่ เป็นตัวหนอน เป็นดักแด้ เป็นวงจรชีวิตตลอดต่อไปนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักวงจรชีวิตของผีเสื้อแล้วนะคะลูก ทีนี้เรามารู้จักอาหารของแมลงนะคะ อาหารของแมลงก็คือน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ เศษอาหารนะคะ ซากพืชซากสัตว์นะคะลูก แล้วก็ทีนี้มารู้จักที่อยู่อาศัยของแมลง แมลงส่วนมากอาศัยอยู่บนต้นไม้ ใบไม้ บนอากาศนะคะ รังบนต้นไม้ รังบนดินนะคะลูก เมื่อเด็กๆรู้จักทั้งอาหาร วงจรชีวิต รู้จักทั้งที่อยู่อาศัยแล้ว ลำดับต่อไปเรามารู้จักโทษของแมลง ประโยชน์ของแมลงนะคะ ประโยชน์ของแมลงก่อนเลยนะคะลูก ผึ้งช่วยผสมเกสรนะคะ ดูภาพเลยนะคะลูก ผึ้งช่วยผสมเกสรของพืชนะคะลูก ปลวกช่วยกำจัดซากสิ่งมีชีวิตนะคะ จิ้งหรีดเป็นอาหารของคนและสัตว์นะคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆรู้จักประโยชน์แมลงบางชนิดแล้ว ทีนี้ก็มารู้จักโทษของแมลงนะคะ ในที่นี้คุณครูยกให้เด็กๆฟังแค่3ชนิดพอค่ะก็คือผึ้ง ยุง แล้วก็มดนะคะ ดูซิว่ามันมีโทษยังไง ถ้าเด็กๆเจอแมลง3ชนิดนี้ เด็กๆอย่าไปเข้าใกล้นะคะหนีให้ไกลเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามันต่อยเราแล้วเนี่ยมันมีพิษมันจะทำให้เด็กๆเจ็บปวด บางคนแพ้นะลูกจะต้องส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอยุง เจอมด ต้องใช้ไม้ตีนะ เอามือปัดทิ้งนะคะ อย่าไปเล่น อย่าไปเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเด็กๆออกมานอกบ้านไม่ได้นะ มานั่งเล่นในที่กลางแจ้ง เพราะยุงเนี่ยจะทำให้เราเป็นไข้เลือดออกได้ หรือเป็นโรคชิคุนกุนย่านะคะ และมดก็จะทำให้เด็กๆแพ้ และอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างที่คุณครูบอกนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆคะเมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงแล้วนะคะ คุณครูมอบหมายงานให้กับเด็กๆนะคะลูก มอบหมายงานชิ้นแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆระบายภาพผีเสื้อให้สวยงามนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ เขียนตามรอยประภาษาอังกฤษ butterfly นะคะ ภาษาไทยคำว่าผีเสื้อนะคะลูกลำดับต่อไปนะคะก็คือ วาดรูปแมลงนะคะ หรือวาดรูปผีเสื้อที่เด็กๆรู้จักนะคะ แล้วก็ใบงานสุดท้ายเด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประวงจรผีเสื้อ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะลูก เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแมลงแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักทั้งประโยชน์ทั้งชื่อ ทั้งรูปร่างลักษณะนะคะ แล้วก็คุณครูมอบหมายใบงานแล้ว เรามาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้า เด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะลูก แล้วเจอกันใหม่นะคะลูก สวัสดีค่ะ